สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับก็จะมาอธิบายการทำงานของตัวบอทเวอร์ชันGit CB Git เวอร์ชันที่ 40.4.1 นะครับล่าสุดของเราที่เพิ่งอัปเดตให้เพื่อนๆไปนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของตัวนี้กันนะครับว่าการทำงานเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวบอททองคำนะครับผม อันนี้ผมจะมาทำการอธิบายการทำงานแล้วก็ back trace ให้ดูนะครับว่า มันทำงานยังไงเดี๋ยวเราก็ดูแล้วก็จะอธิบายไปพร้อมๆกันเลยตอนแรกตรงนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของตัว เลือกบอทเนาะแล้วก็เลือกเป็นเวอร์ชัน40.1 นะครับ 40.4.1 นะครับแล้วก็ใช้ต้นทุนก็คือ 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็ใช้ leverage ที่ 300ระยะเวลาการ test ก็คือเป็นเดือนที่ผ่านมานะครับก็คือเดือน 10 เลยก็คือตั้งแต่วันที่ 1 นะครับจนถึงล่าสุดเลยก็คือสิ้นเดือนก็คือวันที่ 31 เนาะเดี๋ยวจะเลือกเป็นวันที่ 2 ก็คือเดี๋ยวบอทก็ให้เขาปิดไปถึงวันศุกร์นะครับ ตรงนี้ผมก็ setting แล้วก็เลือกใช้ time frame 1 นาทีนะครับที่รันจริง นะครับ โอเคหลังจาก set up เรียบร้อยแล้วแล้วเรามาดูค่านะครับค่าต่างๆตรงนี้ก็จะให้เพื่อนๆนะครับเลือกปรับเป็น default นะครับ default ของตัว บอทได้เลยนะครับไม่ต้องปรับเปลี่ยน time frame อะไรเลย นะครับสิ่งที่เราจะปรับก็คือมี 1 จุดนะครับก็คือในส่วนของถ้าเพื่อนๆไม่ได้ปรับมันจะเป็นในส่วนของ profit per order นะครับ ก็คือปกติแล้วอ่ะถ้า default ของบอทอ่ะเขาจะตั้งไว้ที่5 ดอลเนาะให้บอททำการปิดกำไรอ่ะถ้าเพื่อนๆอยากให้ปิดไวปิดเร็วอะไรเงี้ยหรือว่าอยากได้กำไรเพิ่มตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะครับว่าควรจะ ได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ตรงนี้ก็ปรับไปอันนี้ก็ใช้ค่าเดิมหมดเลยนะครับแล้วก็เรามาทำการ test ดู โอเคนี้ก็จะเป็นผลงาน backtest เนาะแล้วก็มาดูว่าโอเคบอทเขาจะทำงานเปิดปิดยังไงนะครับอันนี้เร่ง speed ไปประมาณนี้บอทเขาก็จะทำการเปิดไม้ตาม สัญญาณนะครับตัวนี้ก็จะใช้พวกแบบเครื่องมือ EMA ค่าต่างๆที่ คิดขึ้นมาแล้วว่าเป็นเทรนขาขึ้นหรือว่าขาลง เขาก็จะ follow ตามเทรนตรงนั้นไปครับ ก็คืออย่างเช่นไม้แรกเปิด buy เปิด sell อะไรเงี้ยก็จะมีบางส่วนที่แบบบอทคิดว่าเฮ้ยมันจะลงหรือเปล่าแต่ถ้าไม่ลงอ่ะบอทเปิด sell ไปแล้วอะครับบอทเขาก็จะเปิดไม้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะแบบมีสัญญาณขึ้นไปเนาะแล้วก็เปิดอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่แบบมันกลับทางแล้ว แล้วก็ถ้าได้จังหวะจุดปิดกำไรอะครับเขาก็จะรวบปิดไม้ก็คือเขาก็จะมีแต่ละชุด คำสั่งการทำงานของเขาอะเขาไม่ได้ปิดหมดทีเดียวเลยเขาก็จะทยอยเก็บกำไรเพิ่ม margin ไปเรื่อยๆนะครับตรงนี้ นะครับ margin มันก็จะโตขึ้นเรื่อยๆค่อยโตขึ้นแล้วก็จะมีดอดาวสะสมอยู่นะครับก็จะมีดอดาวสะสมอยู่บางช่วงนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเปิดไล่ๆไปเลยก็คือเปิดแล้วก็ขายเติมไปสมมติชุดเนี้ยเขาเติม sell ไปเนาะเปิด sell แล้วก็โหแบบมันยังขึ้นไม่หยุดเลยนะครับบอทก็ทำการเปิดไม้เรื่อยๆตรงนี้นะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะลงพยายามแก้ไม้นะครับพอกราฟมันทุบลงมาได้จังหวะที่แบบ ปิดกำไรแล้วเขาก็จะรวบปิดกำไรชุดนี้แล้วก็เปิด buy กับตัวฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ เปิด sell พวกนี้ก็จะรวบมาปิดให้นะครับ ก็การทำงาน ก็คือตัวเนี้ยถามว่าเป็นเหมือนบอทกิจไหมก็ไม่เชิงบอทกิจนะครับเพราะว่าการทำงานมันคนละอย่างกันก็คือบอทกิจมันก็จะรัวไม้โดยไม่สนเทรนไม่สนแบบ อะไรเนาะแต่ว่าตัวนี้มันก็ดูเทรนตามเทรนไปสมมุติว่าเทรนขึ้นมันก็จะกด buy เติมไปเรื่อยๆนะครับถ้าฝั่ง sell อ่ะมันก็จะเติม sell เรื่อยๆนะครับบางส่วนถ้าแบบดอดาวมันเกินกำหนดแล้วสมมุติเราตั้งไว้ default ไว้ 20% เงี้ยเขาก็จะทำการเปิดอีกฝั่งเพื่อ hedge รักษาพอร์ตของเราไว้เพื่อที่ไม่ให้ขาดทุนมากนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าบางช่วงถ้าเป็น sideway ครับบางช่วงเนี้ยก็บอทจะทำกำไรได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าบางช่วงที่มันเป็นเทรนขึ้นอย่างเงี้ยบางจุดอ่ะก็จะทำกำไรได้ดีแล้วก็ ไม่ดีก็มีนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ย ช่วงเนี้ยครับ สังเกตว่าบอทไม่ค่อยออกไม้เลยนะครับแบบสัญญาณมันไม่ชัวร์แน่นอนสำหรับมันสวิงเนาะ แบบขึ้นลงขึ้นลงเนี้ยมันไม่ได้ระยะการเปิดไม้ปิดไม้กำไรอ่ะมันก็จะทำการรอก่อนแล้วก็จนกว่าจะแบบมีเทรนที่ชัดเจนนะครับอย่างเช่นตรงเนี้ยเทรนที่แบบเทรนขึ้นไปต่อ บอทเขาจะทำการเติมแล้วก็ปิดกำไรปิด position ไปเรื่อยแล้วก็เติมนะครับ ตรงนี้ก็คือ1วันก็คือกำไรนะครับเพิ่มขึ้นมา 20% แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นโดนทุบลงมาเนาะบอทก็จะทำการเปิด เติมไม้เรื่อยๆตรงนี้ครับจังหวะ rebound มันก็จะมีดอดาวสะสมบางช่วงแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาเขาก็จะทำการปิดกำไรนะครับแต่ละส่วนแต่ละส่วนไปสังเกตว่าแต่ละชุดอะมันจะมีการปิดกำไรแล้วก็บางชุดอะมันยังมีค้างไม้อยู่นะครับเพื่อลดดอดาวลดไม้ของเราออกไป โอเค นี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะพอมันจะสวิงนะครับ มันก็จะเปิดอีกฝั่งหนึ่งนะครับเนี่ยมันก็จะเมื่อกี้มันมีหลายชุดใช่ป่ะแล้วก็มันก็จะทำการเก็บกำไรแต่ละชุดแต่ละชุดไป นะครับ แต่ว่าถ้าถึงจังหวะหนึ่งแล้วอะถามว่าถ้ามันเปิดถ้ามันลงไม่สุดล่ะแล้วแบบมันเปิดจนแบบ margin เราไม่พอเงี้ยครับเหมือนมันจะมีคำนวณไว้อยู่ครับว่าถ้าชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3มันเปิดแล้วมันยังลงต่อมันจะหยุดเติมก่อนครับจนกว่า ไอตัวสัญญาณมันจะนิ่งเนาะแล้วค่อยรอจังหวะให้แก้ไม้นะครับ ก็พยายามจะแก้เพื่อที่ว่าตัวบอทอ่ะเขาจะไม่เปิดไม้เยอะเกินไปเพื่อ เป็น overtrade สำหรับ ตัว position ของเราครับ พอมีจังหวะเด้งขึ้นมาบางชุดเนี้ยเขาก็จะทำการ รวบกำไรก่อนเก็บ margin ให้เราเพิ่ม balance นะครับ ตรงนี้ ก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำงานประมาณนี้ก็คือแบบโอเค ทำงานเก็บกำไรไปเรื่อยเปิดไม้แล้วก็เก็บกำไร แต่ถ้าเพื่อนๆมีทุนเยอะมากๆเลย ตรงนี้ก็สามารถปล่อยไปได้เลย เช่นทุน 5,000 ขึ้นไปนะครับ 5,000 ดอล 10,000 ดอลอย่างเงี้ย แต่ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไข ถ้าในกรณีที่เรา มีเงินเยอะ ตัวบอทตรงนี้เขาก็จะคำนวณการคิด การทำกำไรให้เราอีกแบบหนึ่งนะครับ กรณีที่ทุนเยอะมากๆ อย่างเช่นทุน 100,000 เนี่ยอย่างเงี้ยครับ บอทเขาก็ จะคำนวณ position ให้ใหม่ เช่นออก 0.02 เพราะว่าเราตั้งประมาณ ให้บอทไว้อะครับประมาณ 0.01% เนาะก็คือเป็นแบบยังไม่ถึง 1% อะในการออกไม้ พอพอร์ตมันใหญ่ขึ้นอะการทำงานการเก็บกำไรอะมันจะต่างกันขึ้น เพราะว่า position มันโต แล้วก็ล็อตมันใหญ่ แล้วก็ตัว profit มันอะ ถึง 5 เหรียญเร็วขึ้นนะครับ ตรงนี้มันก็จะออกมาเยอะแล้วก็เก็บกำไรได้เร็วนะครับ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงนะครับ เนื่องจากตัว บอทมันก็จะออกมาเยอะ แล้วก็ margin มันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็ต้องดูให้ดีนะครับ เช่น ตรงนี้จะเป็นพอร์ต standard นะครับที่ใช้ก็คือมันก็จะมีความเสี่ยงระดับหนึ่ง แต่ว่าพอร์ต standard ข้อดีของมันคือเก็บกำไรได้เยอะนะครับ วันหนึ่งก็ 500 ถึง 1,000 ดอลเลยนะครับที่จากที่ใช้งานมา แต่ถ้าเป็นในส่วนของตัวไมโครนะครับไมโครพอร์ตไมโครตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นพอร์ตค่อนข้าง safety นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้เนาะทุนไม่เยอะเพื่อนๆทุนไม่เยอะเนาะก็ใช้แนะนำให้ใช้พอร์ตไมโครได้เลยนะครับพอร์ตไมโครตรงนี้ มันก็จะสามารถ save ทุนเวลาตัวเลขมันวิ่งอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ได้เยอะไม่ลากเงินในตัวพอร์ตเราไปเยอะมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็กำไร Profit ต่อวันในส่วนของตัว บัญชีของ ไมโครนะครับ ก็จากที่ใช้ test มาจริงนะครับ run จริงเลย ก็อยู่ราวๆประมาณ 10 เหรียญนะครับ บางวันก็ได้ 10 เหรียญนะครับ บางวันก็ได้ 100 เหรียญนะครับ ก็ประมาณเฉลี่ยตรงนี้แล้วแต่ว่ากราฟจะวิ่งยังไงนะครับ แต่ละวัน เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะปลายเดือนเนี่ยกราฟค่อนข้างจะสวิงเลยเป็น 5,000 จุด 10,000 จุดอะไรเงี้ย มันก็สามารถเก็บกำไรได้เยอะ แต่ถ้าแบบกราฟนิ่งๆเลย เพราะว่าตัวไมโครเองอะ leverage ที่เราใช้ก็คือ 1,000 แล้วก็ตัว profit เองอะ มันวิ่งช้านะครับ แล้วหลอตที่เราใช้ก็คือเป็นหลอตขั้นต่ำเลยนะครับ ก็คือ 0.1 เนาะ แต่ถ้าเป็น standard อะถ้าเรายิ่งใช้หลอตใหญ่ขึ้นอะ ตัวกำไรมันก็จะปิดได้เร็วนะครับ ก็จะรวบไม้แล้วก็เปิดไม้ได้ถี่ขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการทำงานของตัวบอทตัวนี้ ไม่มี trailing นะครับ ตัวบอทตัวนี้ไม่มี trailing stop ก็คือตัวบอทเขาจะไม่ได้ใช้เขาจะก็คือในเขาก็จะมีกระบวนการคิดในส่วนของตัว balance port ก็คือแต่ละฝั่ง buy กับ sell ตรงนี้เขาก็จะคำนวณมาแล้วว่าตอนนี้ฝั่งไหนมันจะทิศทางแนวโน้มมันจะไปเงี้ยครับ อาจจะมีเปิด buy เปิด sell คู่กัน ตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจครับ เพื่อนๆก็อาจจะดูความเหมาะสมแล้วกัน ถ้าบางท่านเนาะก็แบบ ไม่ชัวร์ไม่มั่นใจอ่ะไม่ไว้ใจตัวบอทนะครับ แบบว่าบอทเปิด sell เยอะเกิน ถ้าบางไม้ที่แบบ มันมีกำไรแล้วอะไรเงี้ยบอทยังไม่ปิด ตรงเนี้ยเราก็สามารถปิดบอทได้ครับ หมายความว่าปิดแบ่งไม้ปิดบอทเพื่อลดไม้ที่บอทเขาจะเปิดตรงนี้ได้เหมือนกัน เพื่อที่ลดอาการ overtrade ตัว margin ของเรา ถ้าแบบทุนเราไม่เยอะพอเนี่ย อย่างเช่นตัว ลงมาเงี้ยนะบอทก็จะเติม buy เยอะเลย ก็คือประมาณแบบ 20-30 ไม้เลย แล้วก็มีไม้ sell อยู่ 3 ไม้นี่เอง นะครับ ตรงเนี้ยเราก็ไม่ชัวร์ว่า บอทมันจะ rebound กลับไปยังไงเนาะเนี่ยอย่างเช่นตรงจังหวะนี้มัน rebound กลับมามันก็ทำการปิดรวบแล้ว แล้วก็มีการเด้งตรงนี้ก็ปิดไปทั้งชุดเลยนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปแล้วก็เคลียร์ position ใหม่ นะครับ ตัวใหม่เนี้ยก็คือ ที่แก้ไปจากตัวเวอร์ชันก่อนๆเลย ก็คือหลักๆเลยก็จะมีในเรื่องของตัวการจัดการ Money Management เนาะ แล้วก็การ overtrade ก็คือการออกไม้เยอะเกินที่จำเป็นนะครับ ก็คือตัวเวอร์ชันก่อนเวอร์ชัน30 เนาะที่เพื่อนๆได้ไป มันมีการออกไม้เยอะเกิน แล้วทำให้มันได้ over แบบกำไรเยอะ แล้วข้อเสียคือ มันอาจจะลากพอร์ตของเราแตกได้นะครับ ถ้าทุนเราไม่เยอะพอ ก็คือมันกำไรเยอะจริง แต่ว่ามันก็เสี่ยงเกินไปครับผม ตอนนี้ก็มีการปรับเพื่อที่จะหา balance แต่ว่าตัวนี้ก็ ทำงานได้กำไรอยู่ครับก็ไม่ได้แย่จากตัวประสิทธิภาพจากตัวก่อนเนาะเผลอๆทำงานได้ดีกว่า แล้วก็ safety มากขึ้นนะครับ อย่างเช่น อย่างตรงนี้เนาะก็มีการเปิด sell เนี่ยตอนที่จังหวะกราฟมันพุ่งขึ้นมา แล้วก็บอทก็ทำการเปิดปิดเปิดปิดแล้วก็กำไรแล้วก็เติม sell มาเนี่ยแล้วเวลามันย่อเนี่ยครับ ย่อมาประมาณสัก 400-500 จุด พอมันได้ระยะปิดกำไรครับเขาก็จะทำการปิดกำไรให้เราเลย ปิดกำไรรวบทันทีลด position ลดไม้พวกตรงเนี้ยเข้าไปให้เราครับ ก็ค่อนข้างจะ safety นิดนึง แล้วก็บอทตัวนี้ก็จะเคลียร์ไม้ได้เร็ว ไม่สะสมไม้เกิน นานเกินไปครับผม โอเค อันนี้ก็ดูเนาะ อีกหนึ่งคำถามเนาะถามมีเพื่อนๆถามว่าตัวบอทตัวนี้มี SL ไหมครับ Stop Loss ต้องบอกว่าตัวนี้ไม่ได้มี Stop Loss นะครับเพื่อนๆ ก็จะStop Loss ก็คือเป็นที่พอร์ตเลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีการบริหารจัดการในเรื่องของบอทเขาก็จะคิดคำนวณให้เองนะครับว่า ควรจะไปยังไงต่อนะครับ แต่ถ้าทุนเราน้อยเกินไปบางช่วงเนี่ยอาจจะไม่พอเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าทุนต่ำกว่า 1,000 นะครับ ให้แนะนำเลยก็คือใช้พอร์ตไมโคร ใช้พอร์ตไมโคร run เลยนะครับ ถ้าเป็นบัญชีเซนอะไรเงี้ยก็สามารถ run ได้เหมือนกันนะครับ ตัวบอทตัวนี้รองรับกระดานเทรดโบรกไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ต้องบอกว่ารองรับปัจจุบันเนี้ยรองรับแทบจะทุกโบรกเกอร์เลยนะครับ แทบจะทุกบัญชีเลย บอทตัวนี้จะเทรดเฉพาะทองคำอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆ สินทรัพย์อื่นจะไม่ได้เทรดเลย นะครับ โอเค สังเกตว่าเนี่ยบอทมันจะทำการรวบไม้แล้วก็เคลียร์ไม้ออเดอร์อย่างเงี้ย ตอนนี้ ตัว balance margin ของเราอะจากทุน 1,000 ดอลเนาะที่เราใช้ leverage 300 ตอนนี้ก็มีเพิ่มขึ้นมา ในระยะเวลาประมาณเกือบ 10 วัน ตอนนี้ ทะลุขึ้นมา 240% แล้วนะครับ ก็คือกำไรขึ้นมา 2,000 ไม่ใช่ 200 สิ 140% แล้วนะครับ เพิ่มขึ้นมาตรงนี้ ก็คือกำไรเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ถามว่าเปิดสู้ข่าวได้ไหม ก็อาทิตย์ที่ผ่านมามีข่าวเยอะเนาะ ตอนปลายช่วง ปลายตุลาเนี่ยครับ ก็มีข่าวเยอะมากมายเลย ก็คือจีนกับสหรัฐก็ทุบกันแบบมันไปเลย ตรงนี้บอทก็ไม่ได้ปิดนะครับ ก็เปิดชนข่าวมาเลย ยิ่งจังหวะที่เป็นเทรนเป็นช่วงข่าวที่มันทุบเนี่ย มันก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทำกำไรให้เราได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นตรงนี้วันที่ 9 เนี่ยอาจจะมีข่าวเนาะช่วงนี้แล้วก็ทุบลงมาบอทก็สามารถรวบกำไรปิดกำไรให้เราได้ ระดับหนึ่งเลยตรงนี้ นะครับอย่างเช่นเด้งขึ้นมาก็ทำการปิดกำไรแล้วก็เปิดใหม่เรื่อยๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราไปดูในส่วนของตัว backtest กันนะครับ ตรงนี้ขออนุญาต เดี๋ยวรอให้มันวิ่งจบเนาะ ก็คือตอนนี้มันถึงวันที่ 10 เรามาดู back ตัว กราฟกันนะครับ กราฟ ลักษณะของกราฟก็จะวิ่งขึ้นเป็นแบบเรียบๆนิดนึง แต่ก็จะมีแบบติดรอดาวบางจุดนะครับ ที่แบบ มันวูบรอ ดีๆนะครับ แบบว่าผิดฝั่งรอปิดกำไรเงี้ย ก็จะพุ่งขึ้น แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะเกินครับผม ตรงนี้ ขึ้นมานะครับ ก็สามารถทำกำไร all time high ไปเรื่อยๆนะครับ มาตัวนี้ เครื่องมือนะครับ เดี๋ยวอธิบายเครื่องมือก่อน ตัวนี้ก็จะมีหน้า GUI เนาะ ก็คือเป็น UI ให้ user ใช้งานได้ง่าย เช่น อยากจะ close manual ตรงนี้ เวลาเราเปิดไม้เองอะครับ เราจะปิด เราก็จะสามารถกดปิดตรงนี้ได้เลย เราก็บางทีอาจจะไม่รู้นะว่า ไม้ที่เราเปิดอะมันคือไม้ไหนบ้าง เราก็สามารถกดปิด manual มันก็จะปิดไป ส่วนตัวที่บอทตรงนี้มันก็ทำงานของมันเอง อย่างเช่น close all ก็จะ close ปิด position ทั้งหมดเลยนะครับ close auto ก็จะเปิดปิดเฉพาะที่เป็น auto เนาะ limit buy นะครับ แล้วก็ตัว buy ตรงนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ sell limit sell ตรงนี้ก็จะเป็น sell กดที่แบบเป็น manual เนาะเป็น มันจะใช้งานในส่วนของฝั่ง manual คือเรากดเอง limit sell ก็เหมือนกันนะครับ ส่วนตรงนี้เพื่อนๆถามเข้ามาเยอะเลยก็คือ cross UNL สีเขียวตรงนี้คืออะไร on กับ off นะครับ ตรงนี้ก็จะทำงาน auto เลยนะครับ โดยบอทเขาจะคิดมาว่าในช่วงจังหวะไหนที่จะเปิด on จังหวะไหนที่จะเปิด off on หมายความว่าจะมีการเร่ง speed ในส่วนของการออก position ค่อนข้างถี่นะครับ ก็คือออกแทบจะ ทุกไม้ครับ ตลอดเวลา อย่างเช่นแบบออกบ่อยอย่างเงี้ยครับ แบบอารมณ์คล้ายๆกับเร่งเครื่องเนาะ เร่งเครื่องให้พอร์ตให้มันแบบทำกำไรได้เยอะๆอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเรากด off ไว้มันก็จะแบบเรื่อยๆแบบวันหนึ่งไม่ค่อยกี่ไม้ครับ แบบชิลๆ safe ๆปลอดภัย ไป นะครับสำหรับปุ่มตัว UNL นะครับ ก็คือเหมือนเราติดเทอร์โบให้กับตัวบอท บอทก็จะสามารถทำงาน แล้วก็ปิดกำไรให้เราเยอะนะครับ โอเค อันนี้ก็ run มาถึงวันที่ 20 แล้วนะครับกำไรขึ้นมา 240% ต้นทุนเรา 1,000 นะครับ ตอนนี้บวกมา 3,400 แล้ว ยังไม่ครบเดือนก็คือกำไรมา 200% ละ 240% แล้วนะครับผม เรามาดูว่าจบเดือนเนี้ยกำไรมันจะได้เท่าไหร่ ก็เฉลี่ยกำไรก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 300-400% นะครับ ต่อเดือน ก็อันนี้ไม่การันตีเนาะมันอยู่ที่ว่าสภาพตลาดว่าสภาพตลาดแต่ละช่วงแต่ละเดือนเนี้ยเป็นยังไงนะครับ อย่างเช่นเดือนนี้กราฟมันค่อนข้างจะเป็นเทรนขึ้นมานะครับ ตั้งแต่ กลางปลายปีเลย นะครับ มันก็จะแบบ ทำกำไรได้ดีนิดหนึ่งนะครับแต่ต้องไปดูว่าบางเดือนที่เป็นเดือนที่แบบไซด์เวย์จัดๆเลยแบบวิ่งแคบอะไรเงี้ย มันจะสามารถรักษาระดับ กำไรให้เราได้ประมาณไหนนะครับ นี่สังเกตว่ามันก็จะทำการรวบปิดกำไรให้เรานะครับ เพื่อที่จะสมมุติว่าบอทมันเปิดไม้เยอะๆเงี้ย มันก็จะรวบให้ไปเลย 4 ไม้ 10 ไม้เงี้ย มันก็จะปิดไป ตรงนี้ก็ไม่มีการเติมเยอะนิดนึงนะครับ ก็อาจจะเสียวๆหน่อยน้องวันที่ 24 เนี่ย อันนี้มีข่าวตรงเนี้ยก้อนเนี่ย อันนี้เป็นชุดแรก อันนี้เป็นชุดที่2แล้ว จากเมื่อกี้ก็ทยอยเด้งขึ้นมา เด้งขึ้นมาก็ปิดกำไรไปนะครับ ตรงนี้ไม่ได้ขาดทุนนะครับ แต่ว่ามันจะมีอาการดอดาวนิดนึงนะครับ ติด รอดาวเนาะ ช่วงจังหวะที่มัน รอเด้งขึ้นกลับไปปิดกำไรตรงนี้ครับ โอเคครับ นี่ก็ปิดเรียบทั้งหมดเลย เคลียร์ position ครบหมดนะครับ ตรงนี้ น่าจะที่ไม่เปิดไม้ก็น่าจะติดเสาร์อาทิตย์นะครับ ช่วง 24ตอนนี้ 27 นะครับ ก็บอทขึ้นมาทำงานแล้วนะครับ เปิดสังเกตว่าเนี่ย ช่วงต้นวีคอะ บอทจะไม่ค่อยออกไม้เท่าไหร่นะครับ วันที่ 27 ช่วงเช้าๆ มาออกสายๆเลย ตอนเช้าอะครับ มันเป็นตลาดของตัวฝั่งเอเชียเนาะ 7 โมงถึง6โมง4 โมงครับ แล้วก็ช่วงเย็นๆก็จะเป็นตลาดลอนดอนนะมันก็จะวิ่งแตกต่างกันนิดนึง ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นเฉพาะเอเชียก็สามารถเปิดแล้วก็ตั้งค่าในตัวบอทได้นะครับ ก็จะมี session zone time ให้เราเลือกว่าเราอยากจะเล่น time zone ไหนนะครับ อันนี้พอขึ้นมา ดึกๆหน่อยก็จะเป็นฝั่งของอเมริกานะครับ ตลาดอเมริกามีการเปิดตลาดก็จะสวิงแล้วก็ วิ่งเยอะนิดนึงนะครับ เพราะว่า volume อะไรพวกนี้มันก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะสามารถทำกำไรได้ ทุกสภาพตลาดเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆสงสัยนะครับ ก็สามารถเข้ามาถามในตัว community ของเราได้เลยนะครับ เรามี Discord นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาแล้วก็มาสอบถามข้อมูลต่างๆได้เลยว่าอยากสนใจอยากใช้งาน EA Bot ตัวเนี้ยต้องทำยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ มีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับ ประมาณ 3 ใบเทา 4 ใบเทามีทอนครับผม ก็คือต่อปีนะครับ ก็คือ ตัวนี้ของเราอ่ะจะไม่ได้แพงเนาะ ก็คือขายแบบว่าราคาเบาๆสมาชิกสำหรับที่แบบเพื่อนๆที่ทุนไม่เยอะอยากจะเริ่มต้นดู เพราะว่าบอทของเราครับในการใช้งานเนี่ยเราใช้แค่เริ่มต้นแค่ประมาณ 100 ดอลนะครับ ประมาณ 2,500 ในการรันนะครับ แล้วก็สามารถทำกำไรได้จริงนะครับ เพื่อนๆ ถ้าใครสนใจอยากจะลอง demo หรือว่าอยากขอไปใช้งานทดลองใช้งาน 7 วันอะไรเงี้ยก็สามารถ แจ้งเข้ามาใน Discord นะครับ เดี๋ยวก็จะมีแปะลิงก์ Discord ไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของตัวห้องทองคำนะครับ เทรดทองคำ XM นะครับ หลักๆของเราใช้ Broke XM นะครับเพื่อนๆเพื่อนๆถ้ายังไม่มี XM เนาะก็สามารถสมัครผ่านลิงก์ได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะได้ rebate ตัว Cashback กลับไป 100% เลยนะครับ เพื่อนๆก็ สมมติถ้าเพื่อนๆไม่ได้กรอกรหัสตัวพันธมิตรนะครับ เพื่อนๆก็จะไม่ได้รับตัว wallet rebate กลับไปนะครับ จะต้องกรอกรหัสก่อนแล้วถึงจะได้ตัว rebate กลับไป 100% นะครับ ก็สมมุติว่าเพื่อนๆใช้ประมาณ1ล็อตนะครับ standard ก็จะได้อยู่ประมาณ 3 เหรียญถึง 5 เหรียญ ต่อวันเลยนะครับ เพื่อที่สะสมเก็บสะสมไปนะครับ ตัว rebate ตรงนี้เขาจะคำนวณให้คืนในทุกวันนะครับ ก็คือประมาณช่วง 9 โมงนะครับ 9 โมงของทุกวันเลย เราก็จะดูว่าวันนี้เราได้ rebate เท่าไหร่ เทรดไปเท่าไหร่ อย่างเงี้ย อย่างของผมเทรดเงี้ยใช้บอทตัวเนี้ยผมก็ได้ประมาณวันละ 4-5 ดอลนะครับ ผมก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆ มันก็ โตขึ้นโตขึ้นเนาะที่เราใช้งานอ่ะ โอเค อันนี้ก็ จบเรียบร้อยครับของเดือนตุลาเดี๋ยวเรามาดู backtest กันนะครับว่าผลเป็นยังไงบ้างว่า backtest นะครับ โอเค backtest ตรงนี้เราเริ่มต้นที่ 1,000 ดอลนะครับ1,000 ดอลเงินทุนของเรา แล้วก็ total net profit ของเราได้ 3,400 นะครับ ก็คือกำไรมา 340% เลยนะครับสำหรับเดือน ตุลานี่เองนะครับ ชนะทั้งหมดไป 9,190 ดอลนะครับ แพ้ทั้งหมดก็คือ 5,785 ดอลนะครับProfit Factor ตัว Factor ตรงนี้ก็ค่อนข้างดีนะ ก็คือ 1 ต่อ 5 เลยนะครับ เพื่อนๆ RR Recover ตรงนี้ก็คือ 2 เลยค่อนข้างจะ Recover กลับมานะครับ โอเค มาดูในส่วนของตัว Drawdown นะครับ Balance Drawdown นะครับ Maximum เลยอยู่ที่ 4.5% นะครับ ในส่วนของ Equity Drawdown Maximum อยู่ในส่วนอยู่ประมาณ 52% นะครับ ตรงนี้ สำหรับบัญชี Standard เนาะถ้าเพื่อนๆมีทุนเยอะมากกว่า 2,000 อะไรเงี้ย ตัวดาวตรงนี้อาจจะลดไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็เหลืออยู่ประมาณสัก 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับ ก็จะต่ำลง เพราะว่าเราใช้ทุนน้อย ดาวมันก็จะมีความเสี่ยงเยอะเช่นกันนะครับ แต่พอจังหวะที่มันมีกำไรไปแล้วนะครับกำไรไปแล้วระดับหนึ่ง 3,000 กว่า 4,000 เงี้ยขึ้นไปแล้ว ดอดาวตรงนี้มันจะลดลงเรื่อยๆนะครับ โดยบอทของเราอ่ะตัวบอทอะครับเขาจะออกไม้แค่ต่ำสุดอย่างเดียวนะครับ เพื่อนๆจำไว้เลย บอทจะออกแค่ต่ำสุดก็คือหลอด 0.01 นะครับ เพื่อนๆก็จะออกต่ำที่สุดเลย จะไม่ได้แบบมีการ list ตามเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้ นอกจากเพื่อนๆที่จะทุนเกินนะครับ ทุนเกิน 100,000 บาทนะครับ100,000 ดอลครับ บอทเขาก็จะเริ่มปรับขนาดล็อตเป็น 0.02 แต่ว่า maximum สุดคือ 0.08 เราสามารถปรับได้ในบอทนะครับ ก็คือในส่วนของปรับในตรงนี้นะครับ ที่แท็บ Input ของเรานะครับ maximum ต่อไม้อยู่ที่ 0.08 ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันออก 0.01 ตลอดเลย แล้วก็ปรับตรงนี้นะครับ เพื่อให้บอทเขาไม่ออกไม้เกิน ตรงนี้จะเป็นประมาณต้องมากกว่า 100,000 ดอลนะครับ เพราะว่ามันก็จะเร่งกำไรให้เรา จากที่ทดสอบรันมาเดือนเมื่อกี้นะครับ พอร์ตแสนดอลนะตอนนี้บวกมาประมาณ 500,000 เรียบร้อยครับ อันนี้ผมก็รัน อันนี้เป็นพอร์ต10,000 ดอลนะครับ พอร์ต demo 10,000 ดอลที่เราใช้อยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เปิดค้างไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะครับ เรามาดูตัวอันนี้ ก็คือตัวนี้ผมเปิดมาเดือนที่ 10 เนาะ เดือนตุลาก็คือช่วงวันที่ 21 ตรงนี้ครับ ก็มาดูตัวการทำงานของเขาเนี่ย ผมก็เติมเข้ามา 10,000 ตอนนี้ปิดกำไรไปประมาณ 100% ครับ จากทุน 10,000 ก็ได้กลับคืนมาก็ดึงทุนออกนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะดึงต้นทุนออกแล้วก็เหลือกำไรแล้วก็ปั้นมาใหม่นะครับ ตอนนี้ก็มีรอดาวอยู่ประมาณลบอยู่ประมาณ 900 ครับ ครับผม โอเค ก็ตัวบอทก็จะทำงานประมาณนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็กดจอยกรุ๊ปเข้ามาได้เลยนะครับใน Discord นะครับ